ครับวันนี้ทีมฝ่ายชายเสวนาธรรมยามเย็นเราก็มาเยี่ยม ลุงตุ๋ยนะครับที่ หนองงูเหลือมนะครับ
ห้วยหมอนทอง
มันอยู่ในหนองงูเหลือมมานะตำบลหนองงูเหลือมไง
ตำบลห้วยหมอนทองอำเภอกำแพงแสน
แหม คนไข้นี่ก็ดูไม่ค่อยเหมือนคนไข้เท่าไหร่
ห้วยหมอนทองมันอยู่อำเภอเมืองเอ้ยไม่ใช่หนองงูเหลี่ยมอ่ะหนองงูเหลี่ยมอยู่อำเภอเมือง
ก็ใช่ไง แต่นี่มันอยู่กับเขตกำแพงแสนเนาะ
เออ
เพราะมันนิดเดียวเพราะบ้านผมมันติดเขตตะเขตชายแดนอย่างว่า
มอนพัดถิ่นครับผม
มาร่วมกินข้าวกัน ให้กำลังใจนะครับผู้ป่วย ดูเขาว่าลุงตุ๋ย โทรมลงผมว่าไม่โทรมนะ ใช่
เราเคยไหม จะมาเยี่ยมก็จะขี่รถเข้าไปนะ
กลัวจะมาไม่ถึงไม่ใช่หรอก กลัวจะติดอยู่แค่ กลัวจะติดแค่ละอยู่แค่รางรถไฟ
ต้องให้ลุงตุ๋ยขับรถไปรับ สถานีตรงนี้ผมก็เคยมาช่วยกัน ทำทรงทำสวนตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะจนผมจับไม่ได้แล้ว บ้านหลังนี้ก็บ้านของเพื่อนชื่อจอมก็ ตอนนี้ต่อเติมออกมาช่วงที่เป็นสีแดงๆสีน้ำตาลนั้นคือช่วงที่ต่อเติมออกมา โอ้ต้นไม้ใหญ่โตแต่ก่อนโอ้ หลังนี้ก็เพิ่งจะทำอันนี้ ทำปรับปรุงขึ้นมาเพื่อเป็นที่พักของลุงตุ๋ยนะครับผู้ป่วย ตรงนี้ก็เคยมาช่วยกันขุดหลุมปลูกต้นไม้แต่ก่อน ต้นเท่าเรียกว่า เล็กนิดเดียวยังไม่ถึงนิ้วโป้เท้าเลยด้วยซ้ำยังไม่รู้ว่าจะโตไม่โตเพราะหญ้ามันเยอะแต่ตอนนี้หญ้าไม่มีแล้ว เพราะว่าต้นไม้มันโตแล้วใบไม้มันร่วงมันคลุมแดดคลุมอะไรหมดจนหญ้าไม่มีต้นใหญ่เบ้อเร่อแล้วโอ้ ต้นโตมากจากแต่ก่อนต้นนิดเดียว ปลูกกันแบบ พอเพียงนะครับ มีพืชผักสวนครัว จัดเป็นสัดเป็นส่วนดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ สามารถทำเป็นแหล่งเรียนรู้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ทางเข้าทางออกมีสองทาง หลังนี้นะครับที่ต่อเติมออกมา แต่ก่อนตรงนี้เป็นดงกล้วยนะครับตอนนี้หายไปแล้ว เหลือแต่ต้นไผ่ ต้นไผ่แต่ก่อนก็ต้นไม่ใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่กอใหญ่ขนาดนี้ในนี้โอ้โห สบายเลยครับ ส่วนที่เห็นด้านหน้านี่คือเป็น โรง
Oh no.
น้ำหมักสมุนไพรนะครับ
ขวัญเอ๋ยขวัญมา
ครับด้านในจะมี โรง มีถังสำหรับหมักสมุนไพรอยู่ด้านในนะครับ มีต้นมะรุมเล็กๆตรงนี้นะครับที่อาจจะถูกตัดแต่งก็เลยเล็ก
กูโดนรุมตัด
แต่ก่อน ต้นนี้ก็มีขนาดเท่ากับต้นมะรุมต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็คือต้นทองกวาวแต่ก่อนต้นเล็กเท่าต้นมะรุมต้นเมื่อกี้แต่ตอนนี้ต้นโอ้โห เรียกว่าโตเต็มวัยแล้วมั้งเนี่ย พืชผักสวนครัว รั้วกินได้ โอเคครับก็ได้ถ่ายให้เห็น ว่าเรามาทำอะไรกันมาที่ไหนและเห็นสภาพอันสวยงามของสถานที่แล้วนะครับ ก็ขอ ปิดกล้องไว้นะตอนนี้นะครับ ในการมาเยี่ยมผู้ป่วย ที่เป็นญาติธรรมของเรานะครับลุงตุ๋ยนะครับ สวัสดีครับเจริญธรรมครับ